ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่องราว คิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางป่าอันมืดมิดในเวลากลางดึกสงัด ขึ้นมายืนมองหลุมฝังศพของใครก็ไม่รู้ ที่มีดินกลบมิดเกลี่ยเรียบร้อย หาทางออกไม่เจอ และไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว เพราะไม่เห็นคนที่ฆ่า ชายคนนั้นเดินจากไปแล้ว พยายามหาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่ สงัดเงียบไม่มีเสียงอะไรกระดิกเลยแม้แต่นิดเดียว เธอก็จะรู้สึกเงียบเหงาสักปานใด และเมื่ออยู่ไปอยู่มา เธอก็หวนคิดถึงชายคนรักคนนั้นของเขา ของเธอนั่นแหละ และความทรงจำเก่าๆก็ผุดกลับขึ้นมา มันก็จะอาจจะมีอารมณ์ตามเพลงที่ได้เปิดขึ้นมาในคลิปนะคะ ต้องขอบพระคุณทางแบรนด์ mynd perfume ที่ได้ส่งกลิ่น Love Cemetery ขวดสวยเก๋ใน Mind Exclusive มาให้ และได้ข่าวว่าเหลือเพียงขวดเดียวในสต็อก และมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้ผลิตต่ออีกแล้วนะคะ คอลเลกชันเนี้ย Mind Exclusive อะเท่าที่เราเข้าใจนะ จะเป็นคอลเลกชันที่แบบวัตถุดิบอยากใส่อะไรใส่มาตามที่ต้องการ มีความ niche ไม่สนราคาอารมณ์เดียวกับดูจาแดงของพี่อ้อวิเซนต์ก็เลยราคาก็เลยอาจจะแบบค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับลายปกติของเขาหรือว่า My Collection ที่เราเคยได้รีวิวกลิ่นชูโรงน้องขิงซ่า My Spice น้องพี่ยอนจินนายิ้มมุมปาก My Rose อะไรไปอะนะ ก็จะราคาจะอีก step หนึ่ง อันเนี้ยเหมือนเป็นภาคต่อของกลิ่นที่ชื่อว่า Close Your Eye and I Kill You in the Rain ไม่แน่ใจว่า inspire มาจากเพลงหรือหนัง แต่ รายละเอียดที่เคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว2 ปีก่อนประมาณว่าผู้ชายคนหนึ่งได้ปลิดชีวิตของหญิงคนรักด้วยปืนกระบอกสั้น เสียงปืนดังปังท่ามกลางสายฝนนะยิงเธอท่ามกลางสายฝน เพราะเขามีทั้งความรักทั้งความแค้นจากการทรยศหักหลังของเธอคนนั้นค่ะ และเมื่อเธอได้สิ้นชีพลงกลิ่นนี้ก็ตามมาคือสุสานความรัก เขาได้ประคองร่างที่สิ้นลมหายใจ อารมณ์คุกรุ่นเริ่มคลายตัวลงบ้างแล้ว แล้วเขาก็บรรจงฝังร่างหญิงคนรักลงไปในหลุมฝังศพนั้น ถ้าเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะ ใครเคย full wear กลิ่น love cemetery แล้วเป็นยังไงเนี่ย มาเล่าให้ฟังกันได้ หรือใครเคยใช้กลิ่น Close Your Eye and I Kill You in the Rain แบบ full wear จริงๆ มาเล่าให้ฟังกันบ้าง เพราะว่าคุณสุคนกรเคยเอามาให้ลองที่งานน้ำหอมปีที่แล้ว แล้วเราก็จำได้แค่กลิ่นเปิดว่าเป็นกลิ่นแบบเขม่าดินปืนเท่ๆที่แบบงาน art งาน niche ตัวพ่อเลย ได้ข่าวว่าคุณผู้ชายชอบกันมาก แล้วก็คุณสุคนกรเขาบอกตอน dry down หอมมาก ลูกค้าชอบกันเยอะมาก หมดไวมาก จนมีคนมาขอให้เขาสั่งทำพิเศษก็เลยเหมือน launch ออกมาจำนวนจำกัดนะใครเคยลอง full wear แล้วเป็นยังไง เราอยากรู้ว่า dry down เป็นยังไงกลิ่น Close Your Eye เอามาถึงกลิ่นนี้ก่อนที่จะเข้าถึงรายละเอียดเนื้อกลิ่น เราขอสรุปความประทับใจให้กับขวดนี้ก่อน 3 ข้อนะคะ และแอบเอาให้ดูกล่องนี้เป็นกล่องแบบใหม่ของกลิ่นนี้นะมั้งเป็นแบบตัวอักษรสีทอง background กีตาร์เก๋ๆนะคะ ความประทับใจข้อแรกคือ 1 กลิ่น unique ที่ดมปุ๊บแล้วรู้สึกว่ายังไม่เคยได้กลิ่นนี้กลิ่นแบบนี้เลยเนี่ยแบบว่ากลิ่นโทนเนี้ยยังรู้สึกว่ามันมีความ art มีความ niche อะ niche เลยนะ และเป็นกลิ่นที่หนึ่งในไม่กี่กลิ่นหรือเป็นกลิ่นแรกมั้งที่เราฉีดครั้งแรกแล้วเราเอียงวะนึกไม่ออกว่าโน้ตอะไรแยกโน้ตยากมากเพราะเขาเรียงโน้ตมาได้กลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันมากๆค่ะ จนกระทั่งต้องฉีดครั้งที่3หมายถึง full wear ครั้งที่3อ่ะคือเราได้มาวันแรกแล้วก็ฉีดก่อนนอนแล้วก็ฉีดวันรุ่งขึ้นอีกวัน ถึงจะพอจับโน้ตได้เราๆที่เป็นโทนโน้ตคร่าวๆเลยนะ ไม่สามารถแยกได้ละเอียดแบบต้องตั้งใจมากๆ เขา blend มาได้ harmonize กลืนมาก น่าจะ harmonize กลืนมาก และในความ niche นั้นน่ะก็กลับใช้ง่ายที่สุดใน Line My Exclusive เท่าที่เราเคยลองมานะ อันเนี้ยแต่ถึงแม้ว่ากลิ่นเปิดเขาอ่ะอาจจะมีบางไวฟ์บางจังหวะที่เรา nostalgia ไปถึงกลิ่น November Rain กลิ่นสุดป๊อปสุดฮิต ปลายฝนต้นหนาวของแบรนด์นี้ เพราะว่ามันจะมีความเย็นๆความ metallic อะไรที่ทำให้แวบไปถึง แต่เนื้อกลิ่นเขาอะเป็นคนละสไตล์กันเลย มีแนวทางเป็นของตัวเองชัดเจนมากค่ะ ข้อที่ 2 กลิ่นมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงจากมืดไปสู่สว่างได้ไล่เฉดแบบว่า กลืนกันไปแบบสวยงามมาก กลิ่นแสดงถึงอารมณ์ตัวละครอารมณ์ของชายที่ฆ่าหญิงคนรักแล้วอุ้มเธอวางลงไปในโลงฝาไม้แล้วก็ฝังลงไปในหลุมศพเนี่ย แสดงอารมณ์และแสดงบรรยากาศความเย็นเยือกรอบกายเวลาสถานที่ได้ชัดเจนมาก คืออันเนี้ยชื่นชมมาก ไล่เฉดสีจากค่อยๆมืดๆแล้วค่อยๆไปสว่างในตอนปลาย แต่ในความสว่างตอนปลายนั้นก็มีความมืดเป็นฉากหลังที่มันมีความวิตถารอำมหิตไม่ปกติ เพราะว่า ยังไงก็ตามต่อให้จะสว่างตอนปลายแค่ไหน เขาก็เป็นฆาตกรค่ะคุณผู้ชม และข้อ 3 ฟังดูเหมือนจะแบบเฮ้ยกลิ่น niche กลิ่น art ไหมมืดมิดท่ามกลางป่าวิญญาณฟื้นตื่นขึ้นมา แต่ โดยรวมเนื้อกลิ่นของเขาอะ สามารถใส่เป็น daily use ได้และกระหน่ำฉีดได้ค่ะ ไม่น่าเชื่อ คือเนื้อกลิ่นดมตอนแรกอาจจะเฮ้ยมันจะเข้มมันจะแบบรบกวนคนรอบข้างไหมเป็นกลิ่น safe scent เป็นกลิ่น unique ที่ safe scent เมื่อวานฉีดไป 6 สเปรย์ ได้เลย เพราะว่ากลิ่นโดยรวมเขาอะ ในเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตอะมันในชีวิตประจำวันฟังดูยิ่งใหญ่ มันจะเป็นออกแนว skin scent ออร่ารอบตัว กลิ่นเขาไม่ได้เอะอะเขามานิ่งๆแบบสุขุมตอน dry down ด้วยนะ ก็เลยแบบน่าจะชมว่าเฮ้ยทำกลิ่น niche กลิ่นเล่าเรื่องราวกลิ่นอารมณ์ตัวละครกลิ่นบรรยากาศ แต่เป็นฉีดกลิ่นที่ กระหน่ำฉีดได้ เป็น safe scent ที่สามารถใส่ไปงานทางการได้ ใส่ไปทำงานได้ และที่สำคัญยังเสริมลุคสง่างามสุขุมให้กับผู้ใส่ได้ด้วยนะคะเนี่ย3ข้อ ที่อยากจะชื่นชมปรบมือบาเวอร์บาเวอร์บาโวมาก มาเข้าถึงเรื่องเนื้อกลิ่นกัน เนื้อกลิ่นโดยรวมนะ โดยสรุปรวมโทนกลิ่นของขวดเนี้ย คือกลิ่นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ที่อยู่กับผิวอยู่กับเสื้อ ตลอดทั้งวันเขาจะเป็นกลิ่นโทนไม้หอมสะอาดที่ติด metallic จางๆ แล้วก็มีปนแป้งดอกไม้ไม่แน่ใจดอกไม้เหลืองหรือเปล่า ติดผิวกรุ่นๆแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะเขาเปิดมาด้วยเดี๋ยวให้ดูสเปรย์ทีเดี๋ยวฉีดให้ดู ฉีดลงผิวกับลงเสื้อ ก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย ต่างกันไม่มาก หัวสเปรย์ดีค่ะ ฉีดลงผิวด้วย กลิ่นเปิดเขาอะ ภาพ โลงไม้ ที่เก็บไว้ในชั้นใต้ดินอับชื้นและเย็นนะ แต่แห้งแล้วนะแห้งแล้ว ชายคนนั้นขนโลงไม้ ไม่ใช่โลงศพอะโลงศพที่เป็นฝาหีบนึกออกใช่ไหมไม้สีน้ำเปลือกสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มและค่อนข้างแห้งค่อนข้างเก่ามีความผุมีความชื้น feel นั้นเลยแล้วมีความไอเย็นขึ้นมา เขา ขนไปยังไงที่อยู่ใกล้ป่าเพราะว่าสถานที่ลับที่ฆาตกรรมหญิงสาวคนนั้นน่ะ อยู่ใกล้ป่าอยู่แล้วเป็นบ้านร้างเขาก็ขนขึ้นมาระหว่างนั้นฟ้าก็ผ่าลงมานะแสงสว่างเป็นแบบสายฟ้าผ่าเสียงฟ้าร้องฝนตกหนักขนลงท่ามกลาง ฝนตกอ่ะ แล้วก็ตัวเขาเปียกนะใส่เสื้อยืดเกงยีนตัวเปียก ขนลงไปตั้งไว้ที่ชายป่าชายป่าที่มีไม้ยืนต้นใหญ่ๆนะลำต้นหนาๆเปลือกไม้สีน้ำตาลอมดำกิ่งก้านเยอะๆแบบว่าปกคลุม มืดนะภาพ อารมณ์กลิ่นตอนแรกคือมาแบบมืดสนิทกลางดึกอาจจะเที่ยงคืน แล้วเขาก็วางโลงไม้นั้นลงศพอะอุ้มไปนอนรออยู่แล้วหน้าปากหลุม แล้วทั้งคืนนะทั้งค่ำคืนนั้นเขาก็ขุดใช้พลั่วใช้จอบใช้อะไรที่เป็นอุปกรณ์ขุดลงไปลึกประมาณไม่เกิน2เมตร1 เมตรครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อุ้มศพหญิงคนรักที่ตัวเปียกคือพอเขาขุดเสร็จอะฝนก็เริ่มพรำๆเริ่มจางลงเพราะว่ามันมีความชื้นความเย็นในช่วงเปิดแล้วกลิ่นมันค่อยๆโรยตัวเหมือนมันจะค่อยๆแห้งลงแล้วกลิ่นไม้นั้นน่ะมันเหมือนไม้ชื้นเก่าผุเก็บห้องใต้ดินมานาน เคยแห้งและเปียกด้วยน้ำฝนระหว่างทางและกำลังค่อยๆแห้งลงอีกครั้ง มัน feel นี้เลย feel ไม้ feel แห้งและมีกลิ่น metallic อะที่ทำให้เรานึกไปถึง vibe ของ November Rain แต่เป็น metallic ที่มาแบบแสงวาบๆสายฟ้าฟาดแวบๆนะ แปลกๆปราบๆไม่รู้เขาจะสื่อถึงแบบ รอยเลือดนี้ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ดมแล้วรู้สึกถึงเลือด ก็ พอช้อนร่างคนรัก ค่อยๆวางลงในหลุมศพระหว่างที่ไอ้ขุดหลุมลงไปตอนนั้นน่ะอารมณ์มันก็ยังดำดิ่งนะตอนนั้นท้องฟ้าก็มืดเป็นใจรอบกายสงัด มันก็มีทั้งความเศร้าอ่ะ และความเจ็บปวดที่เธอหักหลังทรยศเขาอาจจะไปมีชู้หรือทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะที่เขาต้องฆ่าเธอ แต่เขาก็มีความขมขื่นอยู่ในนั้นตอนเปิดแต่มันเป็นกลิ่นที่เป็นไม้ที่ลุ่มลึก ตอนเปิดไม้ลุ่มลึกเปียกและเย็นและเมทัลลิกและมืดเงียบ แต่มันหอมหอมแบบเก๋บอกไม่ถูกพอครั้งที่2ครั้งที่3ที่ฉีดก็เริ่มแบบ กลิ่นคือหอมเลยแต่หอมแบบแยกไม่ออกว่าเป็นโน้ตอะไร อารมณ์แบบ กระหน่ำในตอนแรกและกลิ่นค่อยๆดายลงความเย็นค่อยๆค่อยๆจางลงอุณหภูมิค่อยๆกลับมา ใกล้เคียงปกติแต่ก็ยังเย็นอยู่หลังฝนเริ่มหยุดสนิทแล้ว พอดินหน้าดินกบปิดมิด คือใส่ศพลงไปในโลงนะปิดฝาตอกตะปูเรียบร้อย กบดิน มิดกริบ อารมณ์เริ่มชุ่มชื้นขึ้นเพราะว่างานที่ทำมาเสร็จลงใช่ไหม เริ่มมีความทรงจำที่ดีๆตอนที่เขายังคบกับเธอยังอยู่ด้วยกันความรัก ยังผลิบานในหัวใจ สิ่งผิดพลาดที่เธอได้ทำลงไปเนี่ยเขาเริ่มอภัยให้เธอแล้วเพราะว่ายังไงเขาก็ฆ่าเธอแล้วชีวิตเธอก็ตายไปแล้วจะไปยึดติดอะไรมันเหมือนแบบคนที่เริ่มปล่อยวางได้แล้วพอไดดาวไปสัก หลัง20นาทีอ่ะมันจะเป็นกลิ่นไม้ที่แห้งที่มีความแป้งหน่อยๆแต่มีความสะอาดและเมทัลลิกยังติดอยู่แค่จางๆและเราเหมือน ได้กลิ่นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้แทรกอยู่ในเนื้อไม้แต่เป็นโทนแป้งๆนิดหน่อยเป็นดอกไม้เหลืองหรือเปล่าแต่ไม่ฉุนไม่เวียนเลย เป็นกลิ่นที่คนมันเริ่มสงบลงแล้ว ฟีลแบบว่า แม้กระทั่งตอนนี้ เขายังอยู่ตรง นี้ ในภาพทรงจำสีจางจาง เหมือนว่าจะเลือนหายคล้ายว่าจะเลือนลาง บางอย่างก็ยัง ไม่เปลี่ยนไป ในความทรงจำสีจางจางอารมณ์ฆาตกรเริ่มคามดาวลงแล้ว แสงจากที่มืดมิด กลางดึกเริ่มมีอยู่ดีๆดวงจันทร์ก็โผล่มาดวงจันทร์สีเงินยวงสาดลงมาเป็นสปอตไลท์ตรงที่เขาที่ยืนก้มมองอย่างสงบผืนดินนั้นปิดสนิทแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นฆาตกรเพราะฉะนั้นความสงบความรู้สึก สุขใจแบบนิ่งเย็นแล้วอย่างคนปล่อยวางได้อย่างคนอภัยเป็น พยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆมันก็อยู่มีความมืดอยู่เบื้องหลังมีความวิปริตวิตถารความโหดเหี้ยม เยือกเย็นอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นก่อนจะปิดจบเนี่ย จะบอกกลิ่นเนี้ยถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็น skin scent แต่เขาติดทน14ชั่วโมง เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายที่สุดใน My Exclusive นะ อารมณ์บางอย่างที่ หลังทำภารกิจจบอิ่มเอมแต่อิ่มเอม ที่มีเบื้องหลังคือความเยือกเย็นอำมหิตนั้นนะเราก็ขอปิดจบด้วย นิยายแปลสืบสวน ของคริสคาร์เตอร์นะคะ เป็นแบบว่าฆาตกรรมต่อเนื่องแต่ขอหยิบยกมาแค่ฉากฉากเดียวก่อนจะหยิบยกฉากฉากเดียวขอเกริ่นก่อนว่า เรื่องนี้มันเปิดมาด้วย สาวนักล้วงกระเป๋า มือฉกาจอายุ 20 ต้นๆคนหนึ่งที่จับพลัดจับผลู ดันไปล้วง ไปฉกกระเป๋าหนังแบบกระเป๋าหนังราคาแพงนะของฆาตกรคนหนึ่งที่กำลังก้มหน้าก้มตาพิมพ์โทรศัพท์เหมือนตอบแชทอะไรอยู่สักอย่าง ไปฉกกระเป๋าเขามาโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรแล้วพอมาล้วงหาของในกระเป๋าซึ่งตอนแรกอะ คาดว่าจะเจอแบบพวกบัตรเครดิตเงินสดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ไม่เจอไดอารี่ปกหนังสีดำซึ่งเปิดเข้าไปอ่ะคือเรื่องราวที่ฆาตกรอ่ะเขียนถึงเหยื่อทั้งหมด16รายในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่เขาได้ฆ่าเหยื่อ และแต่ละหน้าก็จะมีรูปโพลารอยด์ของเหยื่อในสภาพทุกข์ทรมานนะ เปื้อนเลือดแปะไว้ เหนือคำบรรยายนั้น และเหยื่อรายหนึ่งกับฉากฉากหนึ่งอ่ะ มันสามารถโยงเข้ากับกลิ่นนี้ได้ก็เลยขอพูดถึง แล้วฆาตกรคนนี้ เขาเป็นอดีตทหารในหน่วยลับ ของอเมริกาที่ปฏิบัติภารกิจลับไม่มีตัวตนคือจะไม่มีชื่อไม่มีตัวตนจะต้องทำทุกอย่างให้เงียบแต่ประสบภาวะ PTSD คือ Post Traumatic Stress Disorder ภาวะความเครียดจากภารกิจที่ทำที่ต้องไปฆ่าคนแบบโหดๆตามคำสั่งของรัฐบาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยมีภาวะความจำเสื่อมภาวะหลงลืมในระยะสั้นและระยะกลางถูกปลดละวางจากหน้าที่และถูกลอยแพในอเมริกาไม่มีการหางานไม่มีการให้เงินก็เลยเพื่อนเขาที่อยู่ในแก๊งเดียวกันที่เคยเป็นทหารน่ะก็เลยมาชวนว่า ไปขายความตายใน dark web ไหมเว็บมืดที่เหล่าผู้ซื้อผู้มีเงินร่ำรวยนั้นน่ะจะไม่เปิดเผยตัวตนผู้ที่อยากเสพความตายผ่านไลฟ์สดผ่านสตรีมมิ่งโดยที่เราจะออกแบบความตายหรือเขาจะเสนอ รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรูปพรรณสันฐานของเหยื่ออายุเท่าไหร่เพศใดสีผิวเชื้อชาติหรือบางรายระบุถึงขั้นต้องเป็นเอาบุคลิกแบบ introvert อะไรอย่างเงี้ยและอยากเห็นตายแบบไหนลูกค้าก็จะเสนอมา เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพและเพื่อแก้แค้นรัฐบาลที่แบบลอยแพเขาที่เขาที่เคยทำเพื่อประเทศชาติแต่เขาก็ไม่มีตัวตนไม่มีชื่อนั้น เป็นความแบบแก้แค้นด้วยแล้วก็ที่เขาต้องมาเขียนไดอารี่เพราะว่ามีภาวะความจำเสื่อมระยะสั้นจาก การกระทบกระเทือนถึงจิตใจอะไรบางอย่างรูปกลิ่นเสียงอะไรมากระตุ้นก็อาจจะมีภาวะความเครียดอะไรอย่างนี้ได้ก็เลยต้องลงบันทึกไว้หน่อยว่าฆ่าเหยื่อรายไหนไว้วันที่เท่าไหร่ทำอะไรไปบ้าง นั่นแหละ ไอ้นักล้วงกระเป๋านั้นก็เปิดมาอ่านเจอเหยื่อรายแรกก็ช็อกแล้ว เหยื่อรายแรกเป็นผู้หญิงวัย20ต้นๆเหมือนกันนะถูกจับมาโดยโจทย์ที่ลูกค้าสั่งว่าต้องการเห็นฝัง ให้ตายทั้งเป็นน่ะเขาเรียกว่าอะไรฝังทั้งเป็นจะเรียกว่าตายทั้งเป็นไม่ใช่ ฝังทั้งเป็นให้เอาใส่โลงตอกตะปูเรียบร้อยฝังลงดินแบบเมตรครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ติดกล้องไว้เพื่อที่จะ stream สดไงติดกล้องไว้ ในโลงกับ ตรงบริเวณที่ฝังไว้อะ คือนอกจากจะ stream ผ่านเว็บมืด dark web แล้ว ฆาตกรก็ได้ดูไปด้วย ตั้งแต่พอหลังวางยาสลบนะ แล้วก็ฝังเรียบร้อย สิ่งที่ลูกค้าอยากเห็นคือหลังจากที่รู้ว่าตัวเองโดนฝังทั้งเป็นเนี่ย ปฏิกิริยาของเหยื่อจะเป็นยังไงซึ่ง ก็ตามปกติคนเรารู้ว่าตัวเองโดนฝังก็ตะกุยค่ะใช้เล็บใช้อะไรเตะต่อยข่วนพยายามจะออกมาจากโลงนั้นให้ได้มีความโกรธแค้นมีความเจ็บปวดมีความทรมานเศษเล็บเศษเนื้อกระจายเต็มตะกุยอยู่ข้างในฝาโลงนั้นน่ะแต่พอชั่วโมงสุดท้ายมั้งพอรู้ตัวแล้วว่าออกไปไม่ได้ก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสงบและอ้อนวอนพยายามชักจูงฆาตกรผ่านกล้องซึ่งเธอคิดว่าน่าจะมี เธอคิดว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าฆาตกรก็ดูอยู่นะด้วยความเย็นชาแต่พอมาถึงจุดนี้ฆาตกรเริ่มสะดุดเริ่มมีความมโนธรรมแวบขึ้นมาในใจพอเธอเล่าเรื่องชีวิตว่า ปล่อยฉันออกไปเถอะชีวิตฉันเกิดมาเนี่ยครอบครัวแตกแยกตั้งแต่เด็กโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน ทารุณ โหดเหี้ยมแต่อายุ10 ขวบต้นๆต้องระเหเล่ร่อนออกมา ปากกัดตีนถีบสู้ชีวิตไม่เคยเจอคนที่จริงใจเลยจนกระทั่งปีนี้ฉันเจอชายคนที่ฉันรักและเขาก็จริงใจต่อฉันและเรากำลังจะแต่งงานกันมีกำหนดการอีก8 เดือนข้างหน้านี้ในปีนี้เราจะได้แต่งงานกันแล้ว ความรักครั้งเดียวของฉัน ที่ฉันรอคอยโปรดเห็นใจฉันเถอะ ฆาตกรรู้สึกว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะทำ mission ของเธอให้ possible เอง จะทำภารกิจที่เธอ ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ฉันจะช่วยเธอเองแต่สุดท้ายเหยื่อรายนั้นก็ตายในโรงนั้นนั่นแหละ และฆาตกร ทำภารกิจยังไงรอเวลา8 เดือน คือไอเหยื่อคนนั้นก็บอกว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรใช่ไหม รอเวลา8 เดือนที่จะถึงกำหนดการแต่งงานไปขุดเอาโลงนั้นออกมาเปิดฝาแล้วก็ทำความสะอาดเศษเล็บเศษเลือดเศษเนื้อที่เกิดจากการตะกุยทำความสะอาดให้กริบเลยนะแล้วก็ถอดเสื้อผ้าเดิมของเหยื่อ ที่แบบเละเทะสภาพเละเทะมากแล้ว8 เดือนผ่านไป หน้าก็เริ่มแบบ ผิวหนังเริ่มย่อยสลายแต่ยังเห็นแบบชั้นกล้ามเนื้ออยู่แต่ส่วนที่เป็นตาจมูกปากเนี่ยหายไปแล้วแหว่งไปแล้วกลายเป็นรูโบโบ3 จุด ไปเอาชุดเจ้าสาวค่ะ แล้วก็สวมชุดเจ้าสาวขาวบริสุทธิ์ตึงตึดึง สีของความมั่นคง ในรักแท้ รอคอยเพียงเธอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สวมชุดเจ้าสาวลงไป แล้วก็จัดฉากจัดทรงผม อาจจะมีแต่งหน้าศพ แล้วก็จัดมือให้แบบ feel แบบเหมือนกุมมือแบบมัมมี่ไหม อาจจะจำผิดก็ได้ แต่ประมาณว่ากุมมืออยู่ในท่าสวย แล้วก็ปิดฝาโลง แล้วเขียนบันทึกนี้ลงไป แล้วก็ยืนมองด้วยความอิ่มเอม เกลี่ยหลุมศพเรียบร้อยแล้ว ยืนมองด้วยความอิ่มเอม ชุ่มชื้นใจว่านี่คือ งานพิเศษที่ฉันได้มอบให้เป็นของขวัญพิเศษให้กับเธอที่ลูกค้าไม่ได้ขอมา เพราะฉันเห็นใจในความรักครั้งเดียวของเธอ ในชีวิตที่เหลวแหลกที่ทุกข์ทนทรมาน มาตลอด 20 กว่าปี ฉันทำให้เธอได้ สมหวังแล้วนะ มันเป็นความอิ่มเอมยิ้มใจ ของฆาตกรที่เลือดเย็นนะคะ ถ้าจะโยงเข้ากับกลิ่นนี้นะ กลิ่นตอนที่แบบเริ่มมีแสงจันทร์สีเงินยวงสาดเข้ามา อารมณ์เริ่มไม่คุกรุ่นและเริ่มสงบแต่สงบแบบมีความอำมหิตเยือกเย็นอยู่เบื้องหลัง
ใครคนหนึ่งคน นั้น ในวันหนึ่งวัน นั้น เคยผูกพันกันซะมากมาย เพราะวันที่ห่างเหิน มันก็เริ่มห่างหาย เพียงแค่เพราะเรา ไม่เจอกัน ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรือ อะไร ทั้งนั้น เก็บเอาไว้ ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามัน ไม่ไปไหน